แพทย์คือบุคลากรที่เป็นพลังในการขับเคลื่อนสุขภาพที่สำคัญ และในประเทศไทยเองยังขาดแคลนบุคลากรด้านนี้อีกเป็นจำนวนมาก คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อสร้างแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุข ที่มีคุณภาพมาเติมเต็มช่องว่างในวงการแพทย์ เพื่อทำหน้าที่ดูแลประชาชนได้ต่อไปในอนาคตครับ สวัสดีครับ พบกับผมแก๊ปธนาเวศในรายการ PCCMS MEDMOMENT รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพกับทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ ในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับ ว่าเขามีการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สองท่านนะครับ ท่านแรกคือศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แพทย์หญิงจิรายุ เอื้อวรากุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับ อีกท่านหนึ่งคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพัฒน์อึ้งตระกูล รองคณบดีของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขครับ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะขอเรียนสอบถามอาจารย์จิรายุก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขเนี่ยเป็นมายังไงครับ
ค่ะก็คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
ครับ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เดิมได้รับการก่อตั้งขึ้นในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้รับชื่อว่าสำนักวิชาการแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข
ครับ
โดยได้รับการก่อตั้งขึ้นโดยพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ครับ
คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นที่จะให้ผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย
ครับ
ต่อมาเมื่อเกิดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นวิทยาลัย สำนักวิชาก็เลยได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขค่ะ
แล้วคณะนี้เปิดสอนอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็นอกจากหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วก็มีหลักสูตรอื่นๆด้วยอาทิเช่นหลักสูตรวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
Health Data Science ซึ่งจะผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านข้อมูลสุขภาพ อีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นหลักสูตรปริญญาโทเรียกว่า Medical Physics หรือฟิสิกส์การแพทย์ ส่วนหลักสูตรที่สี่กำลังจะเปิดในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าหลักสูตร Medical Innovation and Engineering หรือ เอ็ม ไอ อี คือนวัตกรรมการแพทย์และวิศวกรรมการแพทย์ ผลิตคนที่มีความคิดทำนวัตกรรมทางด้านการแพทย์
โอ้โหมีหลากหลายหลักสูตรเลยนะครับ
ใช่
ทีนี้ผมทราบมาว่ามีการร่วมงานกับหน่วยงานหรือว่าสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็อาทิเช่นถ้าหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตจริงๆเราเรามีสองหลักสูตร
ครับ
ก็คือหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตโดยความร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดี
อืม
ซึ่งอันนั้นเป็นโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนหลักสูตรของเราเองที่เรา พัฒนาขึ้นมาเองก็เป็นหลักสูตรใหม่เปิดเมื่อปีที่แล้วทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย University College London หรือ ยู ซีแอล
อ๋อ
สหราชอาณาจักรนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นได้ด้วยพระปณิธาน แล้วก็พระปรีชาสามารถขององค์ประธานราชวิทยาลัย ซึ่งได้เสด็จไปเยือน University College London
ครับ
และเลยได้รับความร่วมมือในการสร้างแพทย์ให้กับประเทศไทย ส่วนความร่วมมือของหลักสูตรวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพหรือ Health Data Science อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างคณะแพทย์กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
อืม
หรือมจธ อันนี้ก็คือเราไปร่วมมือกับเขาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ให้เขาช่วยสอนเด็กเราทำ programming เขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กก็จะเก่งทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของ
ครับ
Big Data
โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง
ครับ
ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นเรื่องของปริญญาโทที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้ว ก็คือ Medical Physics แล้วหลักสูตรสุดท้ายคือหลักสูตร เอ็ม ไอ อี นวัตกรรมการแพทย์และวิศวกรรมการแพทย์ อันนั้นก็ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลออสเตรเลีย
ครับ อืม
ก็จะเห็นว่าเรามีความร่วมมือที่หลากหลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อา
และยังมีเครือข่ายอีกมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ หรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งก็ช่วยเราในหลาย ๆ ด้านค่ะ
ครับ ผมอยากจะทราบในเรื่องของการที่อาจารย์เองเนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์ครับ ภารกิจเองเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
สำหรับภารกิจของบทบาทของอาจารย์แพทย์นะครับ
ครับ
ก็จะมีสองส่วนจะเห็นว่าอาจารย์แล้วก็แพทย์ถูกไหมฮะในส่วนของอาจารย์เนี่ยภารกิจหลักที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งโดยการสอนเนี่ยในคณะเราจะมีข้อที่แตกต่างจากคณะแพทย์อื่นๆ เนื่องจากในคณะเราเองเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เป็นแพทย์แล้วก็ไม่ใช่แพทย์ด้วย ยกตัวอย่างเช่นจะมีอาจารย์ทางด้านวิศวะ
ครับ
ซึ่งการเรียนการสอนเราก็จะเรียนการสอนแบบบูรณาการร่วมกัน
อืม
อันนี้เป็นภารกิจแรกที่เราสอนนะฮะ
ครับ
อันที่สองนอกจากสอนนักศึกษาแล้วส่วนที่เราได้ความรู้จากการสอนเนี่ยต้องสอนให้ประชาชนหรือหรือชุมชนด้วย
อืม
ในแง่การให้บริการทางด้านเขาเรียกว่าเป็นการให้บริการทางวิชาการ
ครับ
นะครับ อันนี้บทบาทที่สองที่บทบาทที่เรียกว่าเป็นแพทย์ก็คือหน้าที่หลักก็ยังต้องมีการออกตรวจคนไข้ ภารกิจที่สำคัญอีกอันนึงของคณะก็คือเรื่องของการวิจัยนะครับ ซึ่งอาจารย์ทุกคนในคณะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือไม่ใช่แพทย์เนี่ยมีภารกิจหลักที่จะต้องทำวิจัยด้วย
ครับ
นี้การวิจัยก็คือทำเพื่อจะได้ให้องค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้น ซึ่งในคณะเราก็จะมุ่งเน้นงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยมุ่งเป้าที่สำคัญของคณะอยู่ สัก สี่ห้า เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น
อืม
งานวิจัยที่เราทำมาตั้งแต่สมัยที่เป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็คือในเรื่องของของมะเร็งนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็งานวิจัยเราก็จะเป็นในเชิงบูรณาการคล้ายๆการศึกษา ก็คือไม่ใช่ว่าหมอทำคนเดียวละ
ครับ
แต่ว่ามีสาขาอื่นมีวิศวกรมีอะไรมาด้วยกัน
อืม
เพื่อให้งานวิจัยนั้นมันตอบโจทย์ เพราะโรคบางอย่างเนี่ยดูแลแต่คนไม่ได้
อืม
อยากจะเห็นเช่นโควิดใช่ไหมครับเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องดูทั้งในส่วนของสัตว์ด้วย ส่วนของคนด้วย อันนี้เป็นภารกิจหลักในเรื่องของวิจัยที่อาจจะแตกต่างจากคณะแพทย์อื่น
อืม
นะครับ
ครับผม
นอกจากการวิจัยแล้วเนี่ยคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขก็มีการทำนวัตกรรมด้วย
อ๋อ มีนวัตกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะนวัตกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการแพทย์
ครับ
นะคะซึ่งเราไปส่งได้ส่งผลงานไปประกวดระดับนานาชาติหลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่เจนีวาได้รับรางวัลเหรียญทองก็ได้มาแล้วหลายเหรียญนะคะไปประกวดที่เกาหลีก็ได้รางวัลมาเช่นกัน
ครับ อีกหนึ่งคำถามที่อยากจะเรียนสอบถามอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับ คือเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาครับ มีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างครับ
ครับก็สำหรับนักศึกษาในคณะนะครับ ก็จะได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนด้วยนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนานักศึกษา
ครับ ครับ
เราจะต้องไปเห็นปัญหาจริง แล้วก็จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับ ยกตัวอย่างโครงการที่สำคัญก็คือโครงการอาสาจุฬาภรณ์นะครับ ซึ่งเป็นโครงการตามพระปณิธานขององค์ประธานนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือว่าให้ทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพของชุมชนนะครับ
อืม ครับ
อาจจะเป็นบทบาทเล็กๆก่อนในช่วงต้นๆ
อืม
เช่นเป็นการให้ความรู้หรือว่าบทบาทที่มากขึ้น เช่นอาจจะต้องมีการสอนแนะนำเขาในการปฏิบัติตัว ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องแล้วเราก็ติดตามเพื่อหวังว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งเองขึ้นเขาก็จะ
อืม
ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น เจ็บป่วยน้อยลง
ครับ
ก็จะมารักษาในโรงพยาบาลน้อยลง นี่เป็นตัวอย่างโครงการนะครับที่เราทำอยู่
โอ้โฮ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบ <tsk> โอ้ ผมว่าล้ำค่ามากๆเลย
ค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วคงต้องให้ทาง อ่า อาจารย์จิรายุ
ค่ะ
ฝากถึงพันธกิจของคณะหน่อยนะครับว่าคืออะไรครับ
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์ธีรพัฒน์ได้พูดไปแล้วว่าจริงๆเราก็มีงานที่หลากหลายทั้งด้านวิจัยนวัตกรรมการเรียนการสอน
ครับ
บริการวิชาการบริการชุมชนและสังคมก็คือถ้าโดยสรุปตามพันธกิจของคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขก็คือ การคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขเกิดขึ้นมาเพื่อสืบสานพระปณิธาน
ครับ
บูรณาการการศึกษาพัฒนางานวิจัยนวัตกรรมสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการแพทย์และสาธารณสุขสู่ความเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิตค่ะ
ครับผมอ๋อวันนี้เราคุยกันอย่างเข้มข้นแล้วก็เนื้อหารายละเอียดอัดแน่นมากๆเลยนะครับ <laughs> คุยไปคุยมาเนี่ยรู้ตัวอีกทีเวลาหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องคุยกันต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จิรายุและอาจารย์ธีรพัฒน์มากๆเลยนะครับ เวลาของรายการ PCCMS MEDMOMENT หมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ หรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับ ทาง YouTube CHULABHORNChannel ครับ ผมแก๊ปธนเวศ อาจารย์จิรายุ และอาจารย์ธีรพัฒน์ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ